สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสุดอาลัยอู่ม่งต๊ะดาราหนังฮ่องกงวัย เจ็ดสิบ ปีเสียชีวิตแล้ว วงการบันเทิงจีนต้องเศร้าต่อการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของอู่ม่งต๊ะหรือ เอ็น จี แมนแท นักแสดงอาวุโสวัย เจ็ดสิบ ปีที่แฟนๆจดจำจากบทลูกคู่ของพระเอกจตุรเทพฮ่องกงหลิวเต๋อหัวหรือแอนดี้รัวในหนังผู้หญิงข้าใครอย่าแตะปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ รวมถึงผลงานหนังตลกสร้างรอยยิ้มเสียงหัวเราะกับแฟนๆมากมายกับ King of Comedy โจซิงฉือหรือสตีเฟนโชด้วยล่าสุดเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ หกสี่ มีการยืนยันถึงการเสียชีวิตของอู่ม่งต๊ะหลังอาการกำเริบจนต้องกลับเข้าห้อง ไอ ซี ยู และหมอต้องฉีดมอร์ฟีนระงับปวดให้ทุกสี่ชั่วโมงหลังจากเมื่อต้นสัปดาห์เพิ่งเข้ารับการผ่าตัดเนื้องอกและทำเคมีบำบัดรักษาโรคมะเร็งตับจนทำให้สภาพร่างกายอ่อนแอลงอย่างมากโดยก่อนหน้านี้เพื่อนร่วมวงการต่างแสดงความห่วงใยต่อนักแสดงอาวุโสรายนี้ที่ไม่ยอมปริปากบอกใครถึงอาการป่วยที่รุมเร้าหนักจนกระทั่งหลังการผ่าตัดครั้งล่าสุดและเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเขาเพิ่งเกิดอาการเจ็บหน้าอกคล้ายหัวใจวายในกองถ่ายรวมทั้งก่อนหน้านี้เคยเกิดภาวะหัวใจล้มเหลวและมีโรคเบาหวานคุกคามด้วยสำหรับอู่ม่งต๊ะคร่ำหวอดในวงการมาตั้งแต่ยุค เจ็ดสิบ มีผลงานเป็นที่จดจำของแฟนๆมานับไม่ถ้วนจนปัจจุบันโดยบทบาทในหนังผู้หญิงข้าใครอย่าแตะส่งเขาคว้ารางวัลตุ๊กตาทองเวทีฮ่องกงฟิล์มอวอร์ดแล้วเขายังมีผลงานหนังตลกเรื่องดังร่วมกับโจซิงฉือมามากมายทั้งคนตัดเซียนและคนตัดคนสองจากปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ รวมทั้งหนังคนเล็กนักเรียนโตปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง อย่างไรก็ตามทางทีมงานขอแสดงความอาลัยกับการจากไปอย่างไม่มีวันกลับของอู่ม่งต๊ะด้วยนะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ